อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH นะครับ คลิปนี้จะพามาดูโปรโมชั่นโปรโมชั่นกาชาปองนะครับ มันก็คือตัวนี้นะ กล่องซากุระล้ำค่านะครับ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง เมื่อเปิดปุ๊บการันตีนะครับ กุญแจล้ำค่าซากุระ สิบ ชิ้น นอกนั้นก็จะสุ่มเงินนะครับพันสามร้อย ห้าร้อย ห้าพันโกนะครับ แล้วก็สุ่มหินเปลี่ยนรูปขั้นสูง แพ็กเกจหินโซ สามร้อย ชิ้น แพ็กเกจหินโซ ห้าร้อย ชิ้น กลุ่มพิศวง กลุ่มฮงมูลที่ส่องสว่าง แล้วก็คริสตัลวิญญาณฮงมูลนะครับ กลุ่มพิศวงขายได้ ส่องสว่างขายได้ คริสตัลวิญญาณฮงมูลขายได้ ของในนี้ขายได้หมดเลย ยกเว้นกุญแจล้ำค่าซากุระนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเช็คว่าหินโซเนี่ยมันเท่าไหร่ละ สองจี นะครับ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวจัดเลยนะครับ จัดเต็มตาม ตามงบนะครับ มา โอเคนะครับ หนึ่งร้อย กล่อง อ่า ก่อนจะเปิดมาดูก่อนว่าถ้าเป็นกุญแจเนี่ย เรา เราทำอะไรกันมาได้บ้างนะครับ ก็จะมี เอ่อกลมพวกนี้นะครับ นะครับ เอ่อ ออบซิเดียน โกเมน อความารีน นะครับ อัมพัน แล้วก็ทับทิม พวกนี้จัดว่าเป็นเพชรที่น่าสนใจ อันนี้มีน่าสนใจนะครับ เพราะว่าโกเมนก็ต้องไปลงกรอบพัฒนาการ ออบซิเดียน ก็ต้องไป พี วี พี หนึ่งหนึ่ง นะครับ อความารีน ก็ปกติก็จะต้องไปอยู่แล้ว อัมพันก็นานๆเจอที ส่วนอันนี้หาได้ หาได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มเหมือนกัน แต่ว่าสุ่มเฉพาะไอ้หนึ่ง สอง แล้วก็เพชรนะครับ นอกนั้นก็สุราราชันนะครับ เพิ่ม damage ปีกวายุนะครับ แล้วก็สำคัญคือเกล็ดสีคราม ใช้ สิบสอง กุญแจนะครับ นั่นก็หมายความว่าเปิด สอง กล่องซื้อเกล็ดสีครามได้แน่ๆนะครับ เกล็ดหนึ่ง อ่ะ มีร้อยนะ ดังนั้นเดี๋ยวเอาทีละสิบแล้วกันนะครับ ชัวร์ๆว่าผมจะต้องได้กุญแจสิบใช่ไหม แล้วก็นอกนั้นก็เป็นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่า เอ่อ บนตัวผมไม่ได้มีหินสูงนะครับ ไม่ได้มีหินสูง ไม่ได้มีกรุ ไม่ได้มีคริสตัลวิญญาณฮงมุน อ่ะ โอเค สิบมาสิบเซตแรกนะครับ ก็จะมีว่าแล้วอันนี้ต้องเยอะ สามร้อยโก พันโก ห้าร้อยโกนะครับ แล้วก็แพ็กเกจหินโซ ห้าร้อย สามร้อย ห้าร้อย คิดตำยาของหมวดอันหนึ่ง แล้วก็กุญแจหนึ่งร้อยนะครับ ตามที่เขาการันตีไว้นะถ้าเงินมันไม่ทับกัน แหม นะครับ ก็มีกลุ่มพิศวงเพิ่มมา แล้วก็มีอะไร พันนะครับ ห้าร้อย สองกองนะครับ ห้าพัน ออกยากเหมือนกันนะ นี่ก็หนึ่งพันนะครับ และหินโซก็เยอะอยู่นะครับ คริสตัลวิญญาณอันนี้ สามชิ้นละ หินขั้นสูงหนึ่งโอ้โห แพ็กเกจหินโซ ห้าร้อยชิ้น ในนี้มันบอกว่าผมได้สองอันนะครับ ไปไหนอันหนึ่ง อ๋อ นี่ไง อยู่นี่
소지품이 가득 찼습니다.
เอาละสิ ของเริ่มเต็มละ ต้องเคลียร์แล้วกัน เดี๋ยว ผมเคลียร์ของก่อน เดี๋ยวเอา อะไรไปดี เดี๋ยวขายนี่ทิ้งดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาใหม่ อ่า ห้าร้อยนะครับ นี่อ้อนี่มีห้าพันมาอันหนึ่ง
소지품이 가득 찼습니다.
งั้นเดี๋ยวผมขายเงินก่อนนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูทีเดียว สุดท้ายนะครับ สุดท้าย โอเค ได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ สิบห้า ได้เงินมาราวๆสามหมื่นนะครับ ดูจากเงินที่ตรงนี้นะ ที่ได้รับมานะครับ ผมมีประมาณ หกพัน ได้มา สามหมื่น แล้วก็มีอะไรอีก หินโซนะครับ แพ็กเกจหินโซ ห้าร้อยชิ้น ยี่สิบสี่ นะครับ โอเค เอ่อ เก้า ก็ตีว่าผมได้มาเท่าไหร่ เก้า หนึ่งหมื่น นะครับ บวกกับอีก แปดพันสาม ผมได้หินโซมา หมื่นแปดพัน นะครับ เอาไปคูณสอง ก็จะเป็น สามหมื่นหกพัน นะ แล้วเมื่อกี้ได้เงินมาอีกประมาณ สามหมื่น นะครับ บวก สามหมื่น ได้มา หกหมื่นหกพัน จี ละ แล้วหินสูงก็เม็ดละพันนะครับ บวก สามพัน อ่ะ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ คริสตัลวิญญาณฮงบุญนี่มัน เดี๋ยวผมราคา ผมเช็คราคาก่อน เพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้นี่นะครับ สองพัน นะครับ บวก สองพัน อ่ะ แต่ว่ามีสี่ชิ้นนะครับ ก็บวกอีก หกพัน เดี๋ยวมาดูยอดเงิน G นะ แล้วถ้าเป็นตัวเนี้ย นี่บวก บวกอีก สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะ ได้มาอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ ไอ้เจ้านี่ พันสองร้อย มีสองอัน อันสองพัน ได้ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ แปดหมื่นสี่พัน G นะครับ แปดหมื่นสี่พัน G แต่ต้อง แต่พูดถึงว่าต้องเอาพวกนี้ไปขายให้หมดนะ แล้วได้กุญแจมาพันดอกนะครับ เอาไปทำอะไรบ้าง ก็ของประมาณนี้ ไอ้นี่อาจจะซื้อเยอะหน่อยนะครับ เอาไว้ทำ เอาไว้ทำอาวุธแทชอนนะครับ แล้วก็จะทำ เอ่อ ถุงมือเทพด้วยนะครับ ที่เหลืออาจจะซื้อหินออบซิเดียนนะครับ ตัวนี้นะ อันเม็ดหนึ่งอ่ะนะมันจะเม็ดหนึ่งนะ เพราะผมขาดอยู่ นี่ผมมีหนึ่งเม็ดละ นี่นะครับ เดี๋ยวทำเลยก็ได้นะครับ เนี่ย สองเม็ดละ แล้วก็เดี๋ยวซื้ออันนี้เม็ดหนึ่งนะครับ เอ่อ รู้สึกมันจะใช้หินโซด้วยนะ โอ้ย หินโซอยู่ไหนเนี่ย รกนะครับ รก อ่า ก็ใช้นี่นี่เองนะครับ ใช้ประกายฉลามดำนะครับ เก็บไปไหนเนี่ย นี่ ทีนี้จะได้สมบูรณ์สักทีนะครับ เพราะว่านี่ อ่า เห็นไหม คราวนี้ก็สมบูรณ์ละ เหลือเพชรเนี่ย ตรงนี้เพชรควรจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะโอเคกว่านี้ ตอนนี้ก็พลังโจมตีก็พันหกละนะ ไปให้ดูแล้ว ร้อยกล่อง งบ สามพัน เติม AirPay ก็ลดลงไปนะครับ เหลือสัก สองพันเก้าร้อย แล้วกันอ่ะ สองพันเก้าร้อย ได้เงินมา แปดหมื่นแปดพัน ใช่ไหม คุ้มเปล่าวะ เดี๋ยวนี้เงินมันหมื่นละ หมื่นละสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ คูณแปด ใช่ป่ะ เออ ก็ได้มา สามพันหกร้อย แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นของที่กำไรจากกุญแจ ก็โปรโมชั่นนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ นะครับ สำหรับคนที่มองมองไว้อยู่ว่าจะคุ้มไหมจะโอเคไหมนะครับ อ่ะ ถ้างั้นไม่มีอะไรละนะครับ จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมกันมา สำหรับคลิปกาชาปองตัวนี้นะครับ นี่กล่องกล่องซากุระล้ำค่านะ งั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปฝากด้วยนะครับ Exitlag โปรแกรมลดปิงนะครับ ใช้ดีราคาถูก ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ตามที่ผมวงไว้ให้นี่เลยนะครับ กรอกโค้ดลงไปนะครับ ลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าจากลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ